สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังพี่ดาวเหมือนเดิม เช่นเคยนะคะ วันนี้มาหาพี่ดาวนะคะแม่แม่ มีของฝากมาให้ด้วยนะคะ ของฝากจาก คุณแม่คนรักช้างใช่ไหมคุณโจ ของหวานนะคะ มีของหวานมาให้ทานด้วยนะคะ โอ้โห
ไปอาบน้ำก่อนไปอาบน้ำก่อน
โอ้ โหโอ้ โห โอ้โห รีบรีบ
เอาสวัสดีค่ะสวยกันเร็ว
เอาสวัสดีค่ะก่อน
จ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อนจ้าคุณแม่ก่อนจ้า
โอ้ ค่ะก็ต้อง
ไม่ไหวแล้วพี่ดาว
กราบขอบพระคุณคุณแม่คนรักช้างมากๆนะคะ ที่ได้อาหารหวานนะคะ ให้กับพี่ดาวนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
จ้าสวยเร็ว
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ
จ้า
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะโอ้โห
เอากินก่อนหนึ่งหวีเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
กินก่อนเดี๋ยวกลับมา
เอาไว้ที่บ้านหนึ่งหวีนะครับแม่เอาไว้
เอาไว้ที่บ้านหนึ่งหวีเอาไว้ผสมอาหารให้พี่ดาวนะคะ
ผสม อาหารให้พี่ดาว ผสมอาหารให้พี่ดาว เอาอีกสักหวีเอา
โอ้ย
ไปไม่ไหวเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยมานี่มีของแม่ต้อยด้วย
โอ้อันนี้มีของสวยงามนะคะจากแม่ต้อยนะคะ
เดี๋ยวจะมาลองใส่ให้แม่ดูนะครับผมให้แม่ต้อยดู
จะมาลองใส่ให้แม่แม่ดู
สวยงามมาก
สาวสวยที่ทุ่งนา
ครับ
ป้าที่โถคืองามแท้
สาวไอ้อะไรนะ
สาวนาค่ะ
สาวทุ่งนา
สาวนาคาเฟ่บ่
สาวนาคาเฟ่อะ สวยมาก
<laughs> ช้างนาคาเฟ่
ถ้าใส่ชุดเนี่ยยิ่งจะสวยแต่วันนี้ลองใส่หมวกก่อนนะครับ
โอ้ ลองใส่หมวกนะคะ
จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวพาพี่ดาวไปอาบน้ำก่อนนะครับแม่
ค่ะโอ้ออกมาผูกทุ่งนานี้ เวลานอนลงลุกขึ้นนี่สบายมากเลยนะคะแม่แม่
ใช่
โอ้ดูนะมีคออีกมีคออีกขึ้นอ่ะ
คืนนี้ มีคนมาเฝ้า
มีคนมาเฝ้าด้วย เดี๋ยวน้องน้ำให้ดู
เขาจะมานอนเฝ้าวัวเขา
แม่แม่ไม่ต้องห่วงนะคะ ดูน้องช้าง <laughs> น้องวัวด้วย มีน้องวัวด้วย แล้วก็
เฝ้าวัวเขา
เขามาทำคอกวัวนี่นะคะแม่แม่ คุณย่านะคะ มาทำคอกวัวนะคะ เจ้าของนามาทำคอกวัวอยู่ที่นี่แล้วเขาก็มานอนเฝ้าด้วยนะคะ แล้วก็น้องช้างนะคะ นี่เดี๋ยวน้องน้ำจะให้แม่แม่ดูนะคะนี่ หลายๆเชือกเลยนะคะ อยู่รอบๆบริเวณอยู่ด้วยกันนะคะ คุณยายบุญมีนะคะ น้องส้มนะคะแม่แม่โอ้หลายเชือกด้วยแม่แก้วนะคะ หลายๆเชือกเลยนะคะแม่แม่ ค่ะ เดี๋ยวพี่ดาวไปอาบน้ำก่อนนะคะ คนสวยไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวจะมาแต่งชุดสวยๆให้แม่ๆดูโอ้โหขาขยัน เก่งมากนะคะแม่ๆดูขาขยันนะคะ เดี๋ยวแม่ๆรอชมตอนสวยกันแล้วกันนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะแม่ๆแต่งตัวนะคะ กินอ้อยนะคะได้อ้อยมาอีกแล้วโอ้โห วันนี้ของฝากเยอะจังเนาะพี่ดาวสวยไหมคะแม่ๆอันนี้หมวกจากแม่ต้อยนะคะ
จ้าสวยเร็วจ้าสวยขอบคุณแม่ต้อยด้วยเร็วขอบคุณครับ
ก็ต้อง ขอบพระคุณแม่ต้อยมากๆเลยนะคะ
หมวกสวยมากเลย
ใช่
อยู่กับทุ่งนา
<laughs> อยู่กับทุ่งนาด้วยนะคะก็ขอให้คุณแม่นะคะมีความสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะเสริมสวยนะคะวันนี้มีทั้งของหวานนะคะแม่ๆมีทั้งของสวยงามนะคะ
ได้อ้อยด้วย
ได้อ้อย
อ้อยเสริมเดี๋ยวไปซื้อ
อ้อยเสริมโอ้โห ยังไม่ ยังเป็นแบบว่าสวยแล้วแต่ยังขาดขาดในหายเนาะ ยังเขียนคิ้ว
เดี๋ยว ลืมเขียนยังไม่ได้เขียนคิวครับ
ยังไม่ได้เขียนคิ้วต้องเขียนคิ้วใส่ชุดนะคะแม่ๆถึงจะเต็มยศ โอ้ป้าด
เดี๋ยวไว้คราวหลัง ต้อง
เอาไว้
อันนี้
ค่ะคราวหน้า
เพิ่งเริ่มต้น
อันนี้แค่เริ่มต้นนะคะแม่อันนี้คืออยากใส่ให้แม่ๆดูนะคะเพราะว่าแม่ๆส่งมาให้แล้วนะคะก็อยากใส่ให้แม่ๆดูนะคะแม่ก็ส่งให้คำมืนสีนวลขันเงินด้วยนะคะแม่ๆทั้งสี่สาวบ้านทลาดของเรานะคะ โอ้แซ่บมากกล้วย เพื่อนนะ
ไหนมาดูฝั่งนี้มันย้อนแสงไหม
ไม่ย้อนก็สวย
ถ้าฝั่งนี้อ่ะ ใต้ช้างมายืนฝั่งนี้อ่ะจะเข้ากับ ตะวันตกดิน
อ๋อ มันก็จะมืดมืด
บอก เอาพี่ดาวหันหน้ามานี่แล้วไหนลองก่อน
โอ้โห เอาเสียงสวรรค์ให้แม่ๆด้วย
ลองเดี๋ยวลองมานี่มา
เอาเปลี่ยนข้างนะคะหมุนหมุนหมุน
หมุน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 พี่ดาวหมุน จะได้วิว บรรยากาศข้างหลัง
เดี๋ยวจะให้แม่ดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะคะ
หมุนเร็วหมุนหมุนถอยหมุน
หมุนหมุนยังไง
หมุนแล้วหมุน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 นะพี่มาหมุน หมุนแล้วหมุน หมุนไปอยู่ หมุนแล้วหมุน หมุนมานี่หมุน หมุน
หมวกนี่เด่นมากอะดอกไม้
เอา
<laughs> ดอกไม้ในหมวก
หมุน หมุนนะพี่มามามาพี่มามา
<laughs> ยังไม่ได้มุมนะคะแม่
หมุนมาเร็ว
มุมยังไม่ได้วิวยังไม่ได้นะคะโอ้อยากให้
มาพี่มา
แม่เห็นวิวสวยๆนะคะ
เห็นไหม สวยไหมเอาดิ
มืดนะ
นี่ไงโอ้โหนี่แหละวิวตรงนี้แหละจะสวยมากเลย เพราะว่าตะวันตกดิน
ตะวันกำลังจะตกดินนะคะแม่ อันไหนพี่ดาว action สวยๆหน่อย วันนี้มาเป็นนางแบบ
เอาบนสูงเลยพี่ดาวบนสูงสูงว่างสูง สูงสูงก่อนสูงว่างสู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 งเลยสูงสูงสูง สูงสูงว่างสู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 งไว้สูง สูงเอาสูงว่างสูงสูงสูงว่างสูงสูง
โอ
เอาสูงว่างสว้ยสูงว่างด้วยสูงว่างสูงสูง สูง
สวยนะคะแม่ๆสวยมากๆนะคะ มีของกินสั่งง่ายนะคะแม่ๆเพื่อนอะ
ชอบมาก
ชอบมากชอบมาก เรื่องกินไว้ใจ ไม่ต้องห่วงนะคะแม่ๆพี่ดาวนี้เพื่อนๆล้อมรอบเยอะมากนะคะ พายบัวทองพายบัวทองใช่ไหม พายบัวทองหรือว่าพายสองเมือง
บัวทอง
บัวทอง
แล้วก็น้องส้ม
แล้วก็น้องส้มเนี่ยนะคะ น้องส้ม คุณยายบุญมีนะคะ อันนี้ แม่แก้วเหรอ
ปูเป้แม่แก้ว
ปูเป้นะคะ อันนี้ปูเป้นะคะแม่ๆนี่ปูเป้ส่วนนู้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 นนี่นี่นี่นะคะ อันนี้แม่แก้วนะคะแม่
อันนู้นแม่เพียว
ไหนแม่เพียว
นู่น
โอ้แม่เพียวกำลังมาอีกนะคะแม่แม่ โหหลายเชือกนะคะ
อันนี้ก็
หลายเชือก
บัวทองยายบุญมีแล้วก็เขามานอนเฝ้าอยู่ตรงนี้
อ๋อแล้วก็เขาก็มานอนเฝ้าคอกวัวด้วยอันไหนดูรูปหล่อๆหน่อยคนโจ้
มันจะมานอนเฝ้า คุณย่า รูปอะไร
ไหนยืนให้แม่ดูหน่อย
ไม่อ๋อ
โอ้ไม่
เราต้องดูรูปอันนี้
ไหน โอ้ให้แม่ดูตัวจริงหน่อยเพิ่นอะเพิ่นอะ
แม่อะไรมันติดหัวนะ
ดะ
มันมีอะไรมัน
คัก
แมลงอะไรมาตอมผมอ่ะ
วันนี้ลูกสาวก็สวยลูกชายก็หล่อนะคะแม่วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่คนรักช้างอีกครั้งนะคะ แล้วก็แม่ต้อยด้วยนะคะแม่ที่ได้มอบนะคะ ความหวานแล้วก็ความสวยให้กับพี่ดาวนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ มากๆเลยนะคะ ก็ขอให้คุณแม่ทั้งสองท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ แล้วก็แม่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ ครอบครัวของพังพี่ดาวก็ยินดีต้อนรับนะคะ คุณแม่คุณพ่อทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจนะคะ เข้ามาพูดคุยกับลูกๆได้เลยนะคะแม่ๆ
มาไหม มาทีเดียว มา
โอ้จะเข้าหลักแล้วนะคะ จะเข้าหลักแล้ว
นี่หลักก็อยู่ตรงนี้น่ะนู่นหลักอยู่นู่นโซ่ยาวมาก
โซ่ยาวนะคะ เราล่ามโซ่ยาวๆนะคะแม่ๆให้เขาเดินออกกำลังกายนะคะ
มาพี่ เดินดีอ่ะ
เดินดี
ที่ตีนะมา
ขาขยัน
ขาขยัน
ขาขยัน พี่ดาวได้ฉายาใหม่แล้วแม่ๆตั้งฉายาให้นะคะแม่ๆเป็นช้างขาขยันนะคะ ช้างหยุดเดินไม่ได้
แม่บอกเมื่อเช้าบอกว่าให้เช็คโซ่ดีๆ
โอ้ใช่ คุณแม่จะบอกตลอด คุณแม่จะย้ำตลอดนะคะแม่ๆเรื่องความปลอดภัยเราไม่ประมาทนะคะแม่ๆเพราะว่าถ้าเราประมาทแค่เศษเสี้ยวเดียวนะคะ ก็เหมือนกับความเสียหายนะคะแม่ๆไม่มากก็น้อยนะคะ ก็จะมีคุณแม่นะคะ ที่คอย ช่วยเตือนนะคะแม่ๆช่วยเตือนลูกๆตลอดนะคะ
อยู่ทุ่งนาเนี่ยสุดยอด
แต่ว่าหันมาด้านนี้อ่ะชัดมาก แต่ถ้าพี่ดาวไปอยู่มูลเนาะผิวจะดำสวยมากนะคะแม่
อยู่ไม่ได้อยู่ช่วงนี้
อยู่ไม่ได้ช่วงนี้น้ำพึ่ง
แต่น้ำก็ลดลงแล้ว
น้ำลดลงแล้วแต่ว่าหญ้าไม่มีหญ้าตายหมด
หน้ามันน้ำท่วมเดี๋ยวก่ลับมาจากทัวร์ค่อยดู
ใช นะคะ เดี๋ยวเรากลับจากทัวร์เราค่อยไปอยู่กันแล้วกันนะคะแม่
ประมาณเดือนมีนา
มาอยู่ทุ่งนาก็มีเพื่อนเยอะนะคะ ช้างเราก็ไม่เครียดด้วยเขาได้เดินนะคะแม่ๆแล้วก็ได้กินหญ้าตามธรรมชาติแล้วก็มีอาหารเสริมนะคะแม่ๆบางครั้งคนโจ้ก็ตัดหญ้าเอาสับปะรดเอาอาหารเสริมมาให้ด้วยนะคะ แต่พุงนี้ไม่ยุบเลยเนาะ คุณนายพุงโต เรื่องความสวยความงามนี่มากคักนะคะใส่แล้วไม่ถอด
ทีนี้แม่ๆก็น่าจะสบายใจแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามี
มีเพื่อนเยอะ แล้วก็
เพื่อนเยอะ
มีคนมาเฝ้าด้วยนะคะแต่เดี๋ยววันที่13ตอนเย็นพี่ดาวก็เข้าบ้านแล้วนะคะแม่ๆเข้าบ้านเตรียมตัวไปงานสุรินทร์แล้วนะคะ ค่ะแม่ๆสำหรับคลิปนี้นะคะน้องน้ำก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ทุกๆท่านนะคะที่ให้ความรักความเอ็นดูความเมตตานะคะให้กับพังพี่ดาวนะคะไม่ใช่แต่พังพี่ดาวนะคะแล้วก็ลูกๆด้วยนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องน้ำก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ